แต่พอปรับเปลี่ยนมาใช้วิธีนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่กังวล ก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับ และเรายังสามารถที่จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้นะครับ ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นได้2 เดือนที่ทดลองมานะครับวัวก็ไม่ได้ผอมโซอะไรแล้วก็ไม่ได้กระวนกระวายอะไรนะครับ เป็นการฝึกวัวนะครับ ผมว่าคนเลี้ยงวัวปัจจุบันนี้ถ้าเป็นเลี้ยงไล่ทุ่งโดยส่วนใหญ่จะพาวัวออกไปตอนเช้า บางคนก็ต้องติดตามวัวไปทั้งวัน บางคนก็ไปส่งวัวออกจากหมู่บ้านเสร็จก็กลับเข้ามาในหมู่บ้าน พอช่วงสายๆหรือเที่ยง ก็ต้องตามออกไปดูวัวนะครับ ว่าวัวจะไปไกลไหมจะหลงไปที่อื่นหรือเปล่าจะไปเดินกินของคนอื่นเข้าสวนคนอื่นไหมนะครับ ถ้าเป็นเลี้ยงวัวแบบทั่วไปก็กังวลค่อนข้างกังวลและต้องติดตามวัวบางทีก็วัวหายนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN ช่องที่จะแนะนำวิธีการเลี้ยงวัว ช่องที่จะแนะนำการทำธุรกิจ และช่องที่จะแนะนำวิธีการปรับปรุงพัฒนาตัวเองนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการปรับเปลี่ยนการเลี้ยงวัว ในช่วงหน้าแล้งนะครับณ ปัจจุบันนะครับ ผมได้ปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงวัว การไล่ทุ่งจากที่ผ่านมาผมใช้วิธีการปล่อยไล่ทุ่งไปเช้าเย็นกลับนะครับ แต่หลังจากที่ใช้วิธีการปล่อยมันออกไปทั้งวันแบบนี้ มันสร้างปัญหาให้กับผมมากนะครับ เนื่องจากว่า วัวของผมเวลาที่ออกไปแล้วจะค่อนข้างซุกซน จะเดินกินไปเรื่อยๆและจะไม่ยอมกลับนะครับ จะเดินในแต่ละวันไป 4-5 กิโลนะครับ ซึ่งมันไกลมาก ผมก็เลยปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงเพราะว่าเราไม่ไหวนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ อากาศร้อนมาก ก็ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังเรื่องลมแดดด้วยนะครับ การปรับเปลี่ยนการเลี้ยงวัวของผมนะครับ ผมจะใช้วิธีการก็คือ ในแต่ละวันผมจะมาที่นาประมาณ 9 โมงถึง 10 โมงนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ หลังจากที่มาผมก็จะทำการปล่อยวัวออกไป เดินแท่เล็มหญ้าไล่ทุ่งตามแปลงข้างๆนี้นะครับ ผมจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงในช่วงเช้านะครับ โดย วัวก็จะเดินออกไปหากินตาม ท้องไร่ท้องนาตามท้องทุ่งนี้แหละครับ ข้างๆนี้ไม่ได้ไปไกลมาก เพราะผมจะ ไม่ให้วัวไปไกลสายตาผมนะครับ พยายามจะให้มันอยู่ใกล้ๆนี้ แล้ว หลังจากที่วัว เดินกินเสร็จ เกือบจะใกล้ๆเที่ยง ผมก็จะไปต้อนวัวนะครับ ให้มันไปกินน้ำ โดยผมจะต้อนไปตามบ่อน้ำของชาวบ้านที่มีบ่อน้ำที่วัวลงได้นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆ หลังจากที่วัว กินน้ำกันเสร็จ ก็จะต้อนกลับเข้ามาในคอกวัวนะครับ กลับมาขังคอกไว้ ตั้งแต่เที่ยงจนถึงประมาณบ่าย 3หรือบ่าย 4โมงเย็นนะครับ ช่วงนี้ก็เอาวัวเข้ามานอนมาพักผ่อนมาเคี้ยวเอื้องนะครับ ในช่วงเช้าผมก็จะใช้เวลาช่วง ตั้งแต่9โมงถึงเที่ยงนี้นะครับ ในช่วงที่วัวเดินออกไปแทะเล็มหญ้าไปหากินนะครับ ผมก็จะใช้เวลานี้อาจจะตักน้ำรดต้นกล้วยบ้างนะครับ หรือว่าจะ ดายหญ้ารอบโคนต้นกล้วยบ้าง และโดยส่วนใหญ่ช่วงเช้าผมจะใช้เป็นเวลาในการที่จะ อัดคลิปที่จะนำมาทำลง YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้เวลาในช่วงที่วัวออกไปเดินแทะเล็มหญ้าทำกิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วพอช่วงเย็นนะครับ ประมาณสักบ่าย 3หรือบ่าย 4โมงผมก็จะกลับมาที่นาอีกครั้งหนึ่ง ผมก็จะปล่อยวัวออกไปเดินแทะเล็มหญ้าตามปกตินะครับ ข้างๆที่นาผมนี่นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะกลับมาเข้าคอกประมาณสัก 5:30ถึง 6 โมงเย็นนี่นะครับ ผมก็จะต้อนวัว ให้มันไปหากินน้ำนะครับ ที่บ่ออีกครั้งหนึ่ง แล้วหลังจากกินน้ำเสร็จผมก็จะต้อนวัวกลับเข้ามาในคอกนะครับ มานอนในคอก เพราะฉะนั้นในแต่ละวัน ผมจะไม่มีการตักน้ำจากบ่อหรือจากโอ่งแดงผมมาให้วัวเลยนะครับ ผมจะให้วัวกินน้ำที่บ่อเลยช่วง เที่ยงกับช่วงเย็นนะครับ การที่ผมปรับเปลี่ยนแบบนี้เพราะว่า ผมไม่ไหวนะครับ เพราะวัวมันก็เยอะแล้วจะไปหิ้วน้ำมาจากบ่อก็ ค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็ ทุกวันก็คงไม่ไหวก็เลยพยายามลดการทำงานลงนะครับ แล้วก็เป็นการฝึกวัวเพื่อที่จะให้วัวรู้ว่าช่วงเช้าต้องรีบ หากินนะ แล้วก็ช่วงเย็นก็ต้องรีบหากินนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปเดินเออระเหยลอยชายแล้วก็ไม่กิน ผมพยายามฝึกแบบนี้มา2 เดือนแล้วนะครับ วัวก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ หลังจากที่ผมสังเกตดู มันจะ อ้วนดีกว่าตอนที่มันไปเดินกินแท่เล็มหญ้าทั้งวันนะครับ ผมสังเกตดูเพราะว่าการที่มันไปเดินไกลๆแล้วมันก็เดิน กินไปเรื่อยๆ บางทีมันก็เดินเล่นมันไม่ค่อยจะ ตั้งหน้าตั้งตากินเท่าไหร่นะครับ แล้วพลังงานที่มันสูญเสียไปในขณะที่มันเดินเล่นมันเยอะมากนะครับ แต่เวลาที่มันกลับมาเข้าคอกยังไงมันต้องนอน เพราะเวลามันเข้าคอกปุ๊บมันค่อนข้างเย็น พอเย็นปุ๊บมันก็จะพากันนอนนะครับ หลังจากที่ปรับใช้วิธีนี้แล้วมันก็ทำให้เราค่อนข้างที่จะสบายใจนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเวลาที่ปล่อยวัวออกไปทั้งวัน ค่อนข้างกังวลว่ามันจะไปเข้าสวนชาวบ้านไหมสวนคนอื่นหรือเปล่า เดี๋ยวจะเสียค่าปรับอีกนะครับ แต่พอปรับเปลี่ยนมาใช้วิธีนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่กังวล ก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับและเรายังสามารถที่จะ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้นะครับไปทำกิจกรรมอย่างอื่นได้2 เดือนที่ทดลองมานะครับวัวก็ไม่ได้ผอมโซอะไรแล้วก็ไม่ได้กระวนกระวายอะไรนะครับ เป็นการฝึกวัวนะครับผมว่า คนเลี้ยงวัวปัจจุบันนี้ถ้าเป็นเลี้ยงไล่ทุ่งโดยส่วนใหญ่จะพาวัวออกไป ตอนเช้า บางคนก็ต้องติดตามวัวไปทั้งวัน บางคนก็ ไปส่งวัวออกจาก หมู่บ้านเสร็จก็กลับเข้ามาในหมู่บ้าน พอช่วงสายๆหรือเที่ยง ก็ต้องตามออกไปดูวัวนะครับว่าวัวจะไปไกลไหมจะหลงไปที่อื่นหรือเปล่าจะไปเดินกินของคนอื่นเข้าสวนคนอื่นไหมนะครับ ถ้าเป็นเลี้ยงวัวแบบทั่วไปก็กังวลค่อนข้างกังวลและต้องติดตามวัวบางทีก็วัวหายนะครับ แต่พอเราบีบบังคับวัวแล้วก็ ให้มันรู้จักเวลากิน เวลากลับ ไม่ตามใจแล้วก็ทำให้เราบริหารจัดการง่ายนะครับ ลดความเครียดเราลงนะครับ ผมก็เอามานำเสนอท่านผู้ชมนะครับเผื่อเป็นไอเดียเผื่อเป็นแนวทางที่ท่านผู้ชมจะลองไปปรับใช้ดูนะครับเพราะว่าช่วงหน้าแล้งก็ค่อนข้างที่จะร้อนอากาศร้อนอบอ้าวมาก แล้ว มันก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพคนเลี้ยงวัวด้วยนะครับ วันนี้ครับสาระดีๆจากช่อง MANA SRICHAN ครับฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ